หากพูดถึง BTS 5 แยกลาดพร้าวนะครับ MRT พหลโยธินก็ได้มีการเริ่มต้นเติบโตมาจากการเข้ามาทำการค้าของเซ็นทรัลนั่นเองการค้าเซ็นทรัลนะครับเริ่มเข้ามาตรง
ศูนย์
5 แยกลาดพร้าวเมื่อตั้งแต่ปี 2525 นะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจตั้งแต่นั้นมาเป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะครับ 5 แยกลาดพร้าวถือว่าเป็นศูนย์รวมของห้างนั่นเองนะครับปัจจุบันย่าน
ปัจ
BTS 5 แยกลาดพร้าวและ MRT พหลโยธินนะครับหลังจากมีการสร้างรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียว ส่วนต่อขยายช่วงหมอชิตสะพานใหม่แล้วก็คูคตนะครับ ซึ่งมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับทำให้ย่าน 5 แยกลาดพร้าวเนี่ยกลับมาคึกคักรอบใหม่นั่นเอง และเริ่มมีการกว้านซื้อตึกเก่าแถวๆนี้นะครับเพื่อรื้อทิ้งแล้วก็พัฒนาเป็นคอนโดมิเนียม สังเกตไหมครับว่าบริเวณ 5 แยกลาดพร้าวณปัจจุบันนี้นะครับมีคอนโดเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียว นอกจากศูนย์การค้าและคอนโดมิเนียมที่เกิดใหม่มากมายนะครับ ก็ยังมีรถไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกันได้ นั่นก็คือรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ นั่นก็คือ MRT แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่วิ่งเส้นลาดพร้าวทั้งเส้นนั่นเองนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับที่เป็นรถรางเดี่ยวนะ ซึ่งวิ่งเส้นลาดพร้าวทั้งเส้นแล้วนะครับปลายทางของเส้นนี้นะครับก็ไปถึงสำโรงเชื่อมต่อกับสายสีเขียวอ่อนนะตรงสถานีสำโรงด้วยนะครับทำให้การเดินทางนะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและในอนาคตนะครับก็อาจจะมีย่านธุรกิจเกิดขึ้นใหม่ๆอีกมากมายเลยทีเดียว
ซึ่ง
และสถานีที่ผมเดินอยู่นี้นะครับก็คือสถานีลาดพร้าวของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะตรงนี้นะครับก็คืออาคารจอดแล้วจอนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะนำรถส่วนตัวมาจอดนะครับก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ภายในอาคารได้เลยนะครับโดยสถานีนี้นะครับก็คือสถานีต้นทางของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับมุ่งหน้าไปสถานีปลายทางนั่นก็คือสถานีสำโรงนั่นเองทำให้คนที่จะใช้บริการเส้นลาดพร้าวทั้งเส้นรวมไปถึงเส้นศรีนครินทร์ทั้งเส้นนะครับหมดปัญหารถติดไปได้เลยนะครับ
ซึ่ง
และในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับ แอดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่มีประโยชน์และมีสาระกับทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ